สวัสดีทุกคนไอศีลเองนะ วันนี้มันมีกล่อง UC Upgrade ว่าใหม่เป็น Mysterious Force นะครับ
โอเค
ก็คือเราจะมาเปิดกงเปิดกล่อง 100 กง 100 กล่อง ดูว่าจะได้อารมณ์อะไร ทุกคนดูชุดปลาฉลามคือน่ารักมาก เอ้ย ชุดหมาก็น่ารักว่ะ แต่เนี่ยแหละปลาฉลามขอให้ได้แล้วกัน เนอะ
อธิษฐานเอานะ
แปะ โอเค ลองแบบไม่กดข้าม ทุกคน โอ้โห แรงเกิน
ขอบจงขอบใจ
ไม่ไหวนะ อันนี้ได้แน่ ไป เฮ้ย20 กล่องแล้ว ดู ไม่ได้อะไรเลย
เป็นลังกำใจให้
อ่ะ ไปจ้ะ ไป เปิด
ทีนี้ก็รู้แล้วนะว่าใครเป็นประธานบริษัทเกลือ
กล่องนี้ ไม่ได้ โอ้ย ไม่ได้อะไรเล
แอบสงสารไอศีลเหมือนกัน
ย ทุกคนกล่องนี้เกลือมากไหนคนบอกว่ากล่องนี้ออกง่าย เอ้า เอาได้ยูซี่ เพื่อนๆ ทุกคนเราได้ยูซี่แล้ว
โอเค เก่งมากครับน้องๆ
กล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าได้แล้ว โอเค ต่อไปก็ขอให้ได้ยูซี่อีกสักกระบอกหนึ่ง ชุดก็ได้ อะไรก็ได้ ไป โอ้โห คูปองคือจะออกทำอะไรก่อนเยอะแยะสภาพ
หัวจะปวดกับไอศีล
อ่ะ อันนี้กล่องที่100ที่มันการันตีนะ โอเค ได้ปืนได้เป็น material ก็โอเค ก็ครบแล้วทุกคน 100 กล่อง วันนี้ไปแล้วนะ bye bye สวัสดีครับ
บายบงบายบาย